ปลาดุกกระดุกกระดิกเอาไปปัดเป็กอร่อยดีเฮ้ ใส่น้ำไม่ อะไรเหลืองๆตอนนี้ไม่ค่อยจะสนิทใจเลย เปลี่ยนจากแป้งไปเปลี่ยนจากผงนะครับ แป้ง อันนี้หรือเปล่านะที่เขาไปส่งไปขายนะครับ ขณะที่โดนความร้อนมันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับมันจะ รีดตัวเองออกมา จะปุ๊บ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 ลงมาในน้ำกะทิ จน พูดแล้วก็เนี่ยน้ำลายไหลทุกรอบไปไม่เข้าใจเลย วันนี้เริ่มต้นมาแบบว่า เตรียมของก่อนเลยนะครับคือเตรียมน้ำกะทิครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ Make it easy มาแบบ easy มากๆเลยนะครับเพราะว่าข้าวของที่เราใช้มันก็จะเป็นแบบเนี้ยของสมัยใหม่แล้วใช่ไหมน้ำกะทิเราไม่ต้องขูดแล้วนะไม่ต้องมีกระต่ายไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับแค่เอาเป็นผงนะครับละลายกับน้ำนะครับ ต้มกับน้ำอุ่นๆนะครับวันนี้เป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับน้ำกะทินะครับ เป็นอาหารโปรดอีกแล้วอ่ะคุณยายเคยทำให้ทานตอนเด็กๆนะเป็นเมนูที่เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะกินแบบ มีเนื้อสัตว์ด้วยไหมหรือว่าสำหรับคนไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่ผักอย่างเดียวพวก วิจิทาเลียนทั้งหลายนะจ๊ะ
Okay.
ทำให้น้ำกะทิมันเขาเรียกอะไรนะมันค่อยๆ เปลี่ยนจากแป้งไปเปลี่ยนจากผงนะครับแป้ง อันนี้หรือเปล่านะที่เขาไปส่งไปขายนะครับ แต่เขาบอกว่าตอนนี้ราคาสูงขึ้นนะครับทุกอย่างสูงขึ้นจริงๆ ประเทศไทยอยู่ยากมากเลยเพราะว่าทุกอย่างสูงแต่เราอยากได้ค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วยนะคะ เราอยากได้ความสุขที่มันสูงขึ้นด้วยนะคะเอาละมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วน้ำกะทิบอกแล้วว่าเวลาที่เราใช้เป็นกะทิ ที่เป็น UHT หรือว่าเป็นผงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันเดือดคลัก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 ให้มันแตกมันอะไรเงี้ยแล้วก็ควรจะใช้ไฟอ่อนไว้ก่อนนะครับเป็นไฟอ่อนๆไล่ไปเรื่อยๆอ่ะมาเริ่มปรุง ฮะวันนี้เหมือนเดิมครับสองกษัตริย์ สิ่งที่เราใช้นะครับก็คือเหมือนเครื่องต้มยำเลยมีมะกรูดนะครับตะไคร้หอมแล้วก็ข่านะ แล้วก็มีพริกสดหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใช้ น้ำปลาร้ากับน้ำมะขามนะครับแล้วก็น้ำตาลนะ เครื่องต้มยำทั้งหลายเนี่ยใส่ลงไปเลยก่อนที่มันจะเดือดปั๊บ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 นี่ เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่มันเดือดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกน้ำข่าน้ำหอมหอมอันนี้หมายถึงหัวหอมนะครับ มะกรูดอะไรเงี้ยคือกลิ่นหอมหรือว่าน้ำของผักเหล่านี้ขณะที่โดนความร้อนมันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับมันจะรีดตัวเองออกมา จะปุ๊บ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 ลงมาในน้ำกะทิมันจะหอมมากเลย เราก็เดือดแป๊บ ค่อยๆไปนะลูก เราใช้เป็นหน่อไม้ต้มนะครับ หน่อไม้ที่เป็นแบบไม่ใช่หน่อไม้ดองอ่ะเป็นหน่อไม้รสจืดๆนะครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาวนี้ อยู่กับไอ้สิ่งนี้อร่อยมากบอกเลย พริกเนี่ย พริกสดเนี่ยครับสังเกตไหมแต่ละเทปที่สุญญาทำอาหารมาจะมีพริกแห้งพริกสดพริกแห้งพริกสดอยู่เงี้ยครับ คือพริกเนี่ยมันช่วยทำให้เราแบบเขาเรียกเจริญอาหารเนาะมันจะไปเข้าไปมีผลกับตุ่มอะไรวะต่อมรับรสของเรากระตุ้น จน พูดแล้วก็เนี่ยน้ำลายไหลทุกรอบไปไม่เข้าใจเลย <laughs> ตอนกินพริกสุกๆใช่ไหมมันจะได้รสชาติแบบนัวๆกินสุกๆได้อะแล้วมันจะไม่โดไปเผ็ดแบบเผ็ดจี๊ดมันจะไม่เผ็ดขึ้นสมองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันจะกลายเป็นเหมือนเผ็ดจางลงแล้วติดลิ้นหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ กินข้าวสนุกอ่ะ มันไม่ได้กินข้าวอร่อยอย่างเดียวนะกินข้าวสนุกอ่ะ เคยปะล่ะถ้าไม่เคยลองดูนะใส่ไปเลยมันเริ่มเดือดแล้วปึ๊บ ใกล้ๆเดือดแบบนี้นะฮะ เราจัดเลยฮะปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้น1 ทัพพี อันนี้มันคือปลาร้าหล่น ไม่ใช่ ปลาร้าทรงเครื่อง ใส่แบบจัดเต็มนะฮะ2 ทัพพีไปแล้ว โอ้โห คือเมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะต้องมีปลาร้าจกมาจากไหใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาใส่หม้อต้มเพื่อเอาก้างออกแล้วก็เอาน้ำมาทำแบบนี้อันนี้ที่ยายสอนมานะแต่พอมีอันนี้ปุ๊บโอ้ยสะดวกสบายมากแล้วก็ขาดไม่ได้เลยรสเปรี้ยวนะครับปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยจะมีรสชาติแบบหวาน อมเปรี้ยวอย่าใส่เยอะเดี๋ยวโด ไม่พอเราค่อยเติมนะครับ หอมใช่แล้วใครชอบทานกับเนื้อสัตว์หมายความว่าใส่เนื้อสัตว์ก็เหมาะมากสำหรับที่จะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกกระดุกกระดิกเอาไปปัดเป็กอร่อยดีเฮ้ แต่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ล่อมันผักอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าน้ำเนี่ย เวลาเจิ่งไปในข้าวแล้ว <laughs> อร่อยเหาะแท้ล่ะ <laughs> ไอ้มันเริ่มแล้วเดี๋ยวนะครับตัดน้ำตาลด้วยนะจ๊ะใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรง น้ำตาลก็ประมาณสัก1 ช้อนชาใส่ผักไปเลยถั่วฝักยาวก่อนนะจ๊ะใส่ไปเลย นี่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ อะไรเหลืองๆตอนนี้ไม่ค่อยจะสนิทใจเลย อันนี้อุดมไปด้วยผักเห็นไหมจริงๆเราต้องมีมะเขือนะครับ พอดีสารถีของเราอ่ะเอาไม่ได้เอามะเขือมาให้นะจ๊ะมะเขือให้ไป เราก็รอจนกระทั่งรู้สึกว่าเอ้ยผักสุกแล้วจบกินข้าวได้เลย บอกแล้วว่าง่าย รายการนี้ถ้าทำอะไรยากๆไม่ทำ เพราะทำไม่เป็น เอาขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อย่าใส่ผิดขวดนะจ๊ะ <laughs> หยิบไปเป็นมะขามลงไปโบ๊ะโอ้ตายห่าเลย ใช่น้ำปลาร้าป่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค เดือดลูกจะได้พอ มันคือ ปลาร้าทรงเครื่องของเราที่แบบ สำหรับมังสวิรัตินะครับวิจิทาเรียนไม่กินเนื้อสัตว์ได้เลย มีผักแก้มเช่นแตงกวาผักชีสด อย่างนี้โอ้โหแจ่มน้ำลายไหลกัน <laughs> เวลาพูดแล้วเดี๋ยวมันก็จะกระเด็นกระดอนแต่ก็ไม่สนใจเพราะมันอยู่ในบ้านเราครับแต่ว่าเวลาเราทำให้คนอื่นนี่ก็ใส่แมสหน่อยนะครับ
Okay.
เพื่อความสะอาดนะแล้วก็ ปลอดภัยจากเรื่องเชื้อโรคด้วยนะครับมีผักเหลือเช่นถั่วฝักยาว มีหน่อไม้ใส่ไว้ในซื้อมาเป็นแบบเป็นแพ็คก็ได้นะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้ ตามดูตามอายุนะก็สามารถเอามาใช้ทำอาหารทานได้ง่ายๆเลย ขอบคุณมากที่แวะเวียนเข้ามาตามชมนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุกัญญาเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียก ต้องทำตัวเสมือนว่าสันโดษนะอยู่กันแบบอยู่ใครอยู่มันอะไรเงี้ยก็หาอะไรทำทานง่ายๆแต่ว่าขอให้ระวังไว้นิดนึงว่า อย่าให้มันเป็นอาหารที่มันมีไขมันเยอะเกินไปเพราะไม่งั้นร่างกายคุณอาจจะเกิดปัญหาได้เพราะเวลาที่เราจะได้มีการ movement หรือว่าเราทำสิ่งต่างๆน้อยลงไปทุกทีพบกันใหม่ในเทปหน้าขอบคุณมากค่ะ